รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
ใครๆ ต่างก็อยากเป็นเจ้าของชีวิตดีๆ อยู่ในบ้านที่ดี สวยงาม ไม่ต่างจากเจ้าปูเสฉวน แต่การได้ครอบครองอะไรที่หนักเกินกำลัง มันก็เหมือนกับการเป็นหนี้ที่เกินตัว ต้องแบกไว้จนทำให้ชีวิตเดินต่อไปไม่ไหว รู้ตัวอีกที ต้องแบกหนี้สินที่กลายเป็นหนี้เสียที่เคลียร์ไม่ได้ แต่ในท่ามกลางคลื่นลมแรง ก็มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ รออยู่เสมอ เพราะแบมพร้อมช่วยเหลือลูกหนี้ทุกราย คิดและออกแบบให้ลงตัวกับทุกชีวิต เพื่อให้โอกาสลูกหนี้ได้กลับมามีชีวิตที่ปกติ เปลี่ยนฉากจบของทุกชีวิตให้กลับมาสวยงามอีกครั้ง ให้สิ่งที่เสียไปกลับมาดีเหมือนเดิม หนี้เสียเคลียร์ได้ไปที่แบม